สวัสดี FC นะวันนี้ FC ดีกว่าวันพฤหัสบดีเนาะFC ที่ติดตามช่างชาติเนาะรู้สึกว่าตอนนี้จะ795เกือบ800แล้วเนาะช่างชาติก็ดีใจ ก็นับวันนับคืน <laughs> กลางคืนมาก็ไม่ได้นอนหรอกเปิดดูแต่ FC จะติดตามไหมจะกดติดตามหรือเปล่าก็ขยับนะ คืนหนึ่ง วันหนึ่งไอ้คืนหนึ่งอ่ะ 2-3 คน แต่คนดูนะก็คือ 120,000นะตอนนี้ช่างชาติก็ทำการประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนี่เนี่ยเห็นไหมใส่ใบพัดอย่างที่ช่างบอกเห็นไหมซื้ออะไรมาเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยนี่ปั๊มน้ำก็เปลี่ยนนะตัวนี้ก็เปลี่ยนนะแล้วก็ช่างชาติก็ทำการ ล้างตัวเนี้ย <coughs> เขาเรียกว่า coolant เนี่ยนะ oil cooler นะ oil cooler แล้วกันเรียกอะไรก็ได้นี่คือกรองนะอันนี้คือกรองน้ำมันเครื่องนะช่างเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนใหม่เลยทุกอย่างเช็ดใหม่หมดเนาะ แล้วเวลาทำงานก็คือเนี่ย แต้มสีนะช่างชาติจะแต้มสีไว้ทุกตัวนะสังเกตดูเนอะน็อตช่างชาติตัวไหนไม่แต้ม FC ทักมาได้ว่าช่างชาติลืมแต้มเปล่านะ ถ้าแต้มหมดแล้วไม่ไว้ใจไม่ได้หรอกตอนนี้อายุเยอะแล้วเดี๋ยวลืมนะเนี่ยเช็ควาล์วแล้วนะ ก็อีซูก็เนี่ยจะช่างบอกเลยนะคือมาตรฐานของโรงงานเขาว่า 0.4 เนาะ เพราะว่าช่างเคยขับตัวแรกเลยอีซูของ TFR เขาจะเขียนติดฝากระโปรงไว้นะฝากระโปรงถ้าใครเปิดฝากระโปรงอ่ะเขาเขียนว่าเช็ควาล์ว 0.4 แต่ใครเช็ค0 จุดเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขานะแต่ว่าช่างเอามาตรฐานไว้ก่อน คำว่ามาตรฐานหลังจากติดเครื่องฟังแล้วถ้าเสียงนิ่มก็โอเค แต่ถ้าเสียงมันดังเราก็ 0.3 ก็จะเป็นไรเพราะมันไม่ได้มาตรฐานและปัดเสื้อปัดฝาไปแล้วเนาะตอนนี้ช่างก็ทำการห้อยน้ำเกลือเนาะเหมือนเดิม เรายังไม่ยกขึ้นไงเราจะลองก่อนว่าติดง่ายไหมสตาร์ทง่ายไหม ถ้ามันมีปัญหาควันดำควันขาวช่างก็จะขยับปั๊มตัวเนี้ย ถ้าใครดูคลิปที่แล้วน่ะนิสสันน่ะเนาะบิ๊กเอ็มอ่ะBDI นะ25นะตอนนั้นทำไปอ่ะเนาะก็ขยับปั๊มไปนิดหนึ่งแต่ตัวนี้เดี๋ยวดูว่าจะขยับไหมเนาะเนี่ยก็ทำการล็อกแล้วล็อกน็อตเนาะเดี๋ยวเราจะทำการ ตอนนี้ไดก็ใส่แล้วเดี๋ยวจะเอาแบตเตอรี่มาพ่วงดูเนาะว่าจะติดหรือไม่ติดตอนนี้น้ำมันเครื่องใส่ไปแล้วนะไหนดึงดูก่อน โอเคเห็นไหมน้ำมันเครื่องอยู่จุดที่2นะเขาดูกันจุดที่2นะจุดที่1คือต่ำสุดจุดที่2คือพอดีแต่ถ้าเกินก็รุ่นนี้จะอืดนะ สำหรับอีซูนะถ้าเกินนะมันจุ4 ครึ่งนะแต่ถ้าทำเครื่องก็ใส่ไปเลย5 ลิตรนะแต่ถ้ามาตรฐานตอนถ่ายนะมันอยู่4 ลิตรครึ่งนะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวช่างก็จะให้ มือกล้องเขาถ่ายเนาะเดี๋ยวช่างจะทำ ระบบสตาร์ทให้ดูเนาะก็คือไม่ให้ดูหรอกก็คือช่างก็จะสตาร์ทนี่แหละครับ คนดูก็ต้องดูแหละถ้าครับเปิดมาเจอคลิปช่างชาติก็ดูว่าวิธีต่อสตาร์ททำยังไง ก็ไม่ยากถ้าดูคลิปช่างชาติอ่ะเดี๋ยวดูกันเนาะว่าช่างชาติจะต่อแบบไหนเนาะเดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ก่อน ตอนนี้เราก็เตรียมแบตเตอรี่ไว้ นะ นี่แบตเตอรี่ ก็ของเขานั่นแหละติดรถมาแล้วช่างชาติก็ทำการชาร์จเรียบร้อยแล้วเนาะก็ขึ้นสีเขียวๆก็ต้องมีไฟแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือใส่แบตเตอรี่เข้าไปเนาะ แล้วก็แบตเตอรี่ก็คือตัวนี้สายดิน สายดินก็คือสายกาวนะสายลบเนี่ยผู้คนตามภาษาชาวบ้านก็สายดินนั่นแหละพูดกันแหละ สายกาวว่ามีใครรู้หรอกมันมีซอกกาวเลยนะ แต่ซอกกาวเนี่ยจะรู้อยู่นะ ที่ทำงานเก่าเขาซอกกาวนี่เขารู้เลยนะ ที่ทำงานเก่าเขาจะพูดกันนี่คือสายกาวคือสายดินเนาะ เราก็ทำการหมุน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 แล้วขันนั่นแหละเอาให้แน่นนะตัวนี้ถ้าไม่แน่นนะอาร์ตนะ ตัวก็ช่างก็คงจะไม่ใช้บล็อกใช่แล้วหรอกเนาะมันตัวเล็กนะ เอาประแจขันขันไปมันก็ตึงไปใช้บล็อกเดี๋ยวขาดหมดบางคนใช้ความเร็วใช้บล็อกแล้วงานงอกนะ เนี่ยแป๊บเดียวก็ตึงแล้วไม่ต้องรีบเห็นไหม ตึงแล้วนะกดสัก 2-3 ทีเนี่ยกดแล้วปึ๊บ โอเคพอนะหลังจากนั้นเราก็มาล็อกตัวนี้นะ ล็อกตึงๆตึงๆนะไม่ต้องไปแน่นเราเดี๋ยวเราก็ต้องถอด ตึงพอ เนี่ย แค่นี้ก็ตึงแล้วตอนนี้เราก็ได้แล้วเนาะสายดินเนาะหลังจากนั้นแล้วก็เรามาทำการ เดี๋ยวหาสายไฟก่อนไอ้ตัวนี้ก็คือ ตัว auto เนาะตัวสตาร์ทก็คือถ้าเข้าสวิตช์กุญแจเขาเรียก auto นะตัวสตาร์ทเนาะถ้าผ่านสวิตช์กุญแจตัวนี้ถ้าบีบกุญแจก็ไฟก็จะเข้านี่แล้วเครื่องก็จะติดเนาะ ตอนนี้ช่างก็ทำการ ต่อเข้าไปแล้วเนาะ ต่อเสร็จปั๊บ ช่างชาติก็จะทำการ ต่อสายสวิตช์ อันนี้เขาเรียก solenoid เนาะภาษาช่างเขาเรียก solenoid แหละถ้าภาษาเราแบบเอาเข้าใจง่ายนะบอกช่างเขาเรียกตัวอะไรสวิตช์ปั๊มไงบอกลูกค้า นี่คือสวิตช์ปั๊มนะถ้าไม่มีตัวนี้ มันก็ไม่ติดเดี๋ยวช่างจะให้ฟังเสียงนะให้ฟังเสียงแล้วกันอันนี้ไม่ได้ติดอ่างแล้ว เดี๋ยวเป็นหวัดด้วยช่วงนี้ไม่สบายนะอากาศเปลี่ยนแปลงนะดูแลสุขภาพนะเหมือนโฆษณาเลยอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงนะถ้าเกิดสวิตช์ solenoid ใช้ได้เสียงมันจะดังยังไง นะช่างมันจะดังไง
ก็เรียบ
มันดังแป๊กๆไหม
ใช่
ดังแป๊กๆใช่ไหมอ่ะไหนลองซูมเข้ามาหน่อยได้ยินเสียงใกล้ๆอ่ะแป๊กไหมคอยฟังนะ
หน้าแป๊ก ดังแป๊ก
ดังไหมดังแป๊กนะ
ดังแป๊กดังแป๊กแป๊ก
โอเคนะตอนนี้เราต่อ solenoid เข้าไปแล้วมันจะดังแป๊กๆนะพอดังแป๊กๆเสร็จปั๊บเราก็ทำการต่อสายบวก แล้วว่าสายบวกทำยังไงแล้วมีสายอยู่เส้นเดียวมันอยู่ในรถอีกเส้นหนึ่งเราก็เอาสายมอเตอร์ไซค์ อันนี้สายของคลิกนะ ช่างเอามาจากที่ทำงานเก่านะ อันนี้เป็นคลิกของคลิกไอคลิกอะไรก็แล้วแต่เนาะ เราก็ทำการ ใส่เข้าไปใน เขาเรียกอะไรอ่ะเขา ช่าง ก็พูดไม่ถูกนะเขาเรียก standby นะใช่ถ้าเป็นภาษาซ่อมวิทยุโทรทัศน์ก็เรียก standby ก็คือเหมือนกับเราปิดโทรทัศน์นะเรากดได้หมดนะแต่ว่าทำไมสวิตช์มันยังแดงอยู่อ่ะก็ standby ไงนี่คือสาย standby standby คือ รอ เขาเรียกรออะไรอ่ะรอสวิตช์แจน่ะที่เราบิดปั๊บมันก็จะสตาร์ทตึม แต่ถ้าเราไม่บิดสวิตช์กุญแจตัวนี้ก็ไฟเข้าไปอยู่เงี้ยมันก็อยู่ของมันเงี้ย เราก็สายดินเข้าไปแล้วอยู่เขานี่เราการพูดไม่เพราะไม่ได้ อ่ะนะอยู่ของเขาเงี้ยนะ ไฟก็เข้าไปแล้วนะสายดินก็เข้าไปแล้ว พองตึงพอเนี่ย <coughs> ตอนนี้นะ สายดินเข้าไปแล้ว นะสายดินกับสายลบนะเข้าไปแล้ว ตอนนี้สายไฟสายบวกลองกี้อยู่ดิมันมีการอะไรกระตุกกระตักอะไรไหม โอเคไม่มีอะไรก็หนีบได้เลยอ่ะเอาคีมล็อกแหละเพราะจ้างยังไม่มีหัวไอ้นั่นเลยเพราะว่าหาไม่เจอไม่ใช่เราไม่มีแต่หาไม่เจอเนาะ จ้างยังหาไม่เจออยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะหนีบไปก่อนหนีบมันเงี้ย หนีบเข้าไป หนีบให้มันแน่น เอาต้องให้แน่นนะมันอาร์คนะอาร์คแล้วคู่ละลายอยู่นะต้องบอกไว้ก่อนนะ ทีนี้แน่นแล้วเนาะ เราช่างจะอธิบายแน่นแล้วตอนนี้แน่นแล้ว ตอนนี้สายดินเข้าตัวถังรถตัวถังรถก็คือคันซีก็ได้ตัวเครื่องก็ได้เนาะสายไฟเข้าไปที่ได คือเป็นมอเตอร์สตาร์ทเนาะแล้วตัวนี้เป็นสวิตช์กุญแจสวิตช์กุญแจพร้อมที่สตาร์ทนะ เดี๋ยวช่างจะสตาร์ทฟังเสียงก่อนนะแล้วระวังนะจะหมุนนะตามกล้องนะจะหมุนแล้วนะแล้วลองดูที่เสียงจะดังไหม โอ้ยเอาก็เอาวะ <laughs> เอาลองดูทำใจก่อนไงไม่ใช่หรอกที่เราเอานะหมุนนะระวังนะ ลองดูนะมันจะหมุนไหมนะ โอเค หมุนแสดงว่าระบบที่เราตั้งผ่าน เอาก็ เอาลองอีกที นี่นะผ่านก็คือทำอย่างนี้นะ สายลบเข้าตัวถังแต่ต้องสายใหญ่นะสายใหญ่นะเท่านิ้วก้อยนะใหญ่กว่านิ้วก้อยก็ได้เพราะยิ่งใหญ่ยิ่งแรงนะนะสายใหญ่ๆนะสายพวกนี้ต้องใหญ่นะ หลังจากสายใหญ่แล้วก็เอาสายบวกไปเข้าที่หัวน็อตเบอร์12นะ สมมุติว่าระบบสวิตช์แจใครเสียหรือว่าอะไรเสียก็คือต่อตรงอย่างช่างเลยนะ ดึงมาจากแบตเลยเข้านี่เลยนะปลดสายเก่าออกก่อนแล้วสตาร์ทรถกลับบ้านได้นะสำหรับคนที่ขับรถพวกรุ่นแบบรุ่นธรรมดานะไม่ใช่เข้ามาเร็วนะ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเอาไปจากแบตเลยอย่างเงี้ย ต่อไปจากแบตเตอรี่ต่อไว้ แล้วก็จี้เข้าแบตเตอรี่ถ้าติดกลับบ้านได้โอเคถึงเป็นแจเสียช่างก็วิก ฟิวขาดก็ช่างของฟิวนะหนูกัดสายขาดก็ช่างของหนูกัดใช้วิธีนี้ต่อกลับบ้านได้นะลองดูอีกทีนะ ลองดู นะลองดูอีกทีนะ โอเคตอนนี้ไดทำงานแล้วนะครับตอนนี้ไดทำงานเราก็ทำการเช็คเครื่องว่าเครื่องจะติดไหมเพราะว่าเราทำการฟิตเครื่องใหม่เนาะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนประกอบเนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย ถ้าเราประกอบเราถ่ายให้ดูเราก็อย่างที่บอกเนาะยังไม่ถึงเวลาเราก็ยังไม่พร้อมเนาะเพราะงานพวกนี้เป็นงานที่ใช้เวลาเราช่างทำคนเดียวนะโอเคมา ทีนี้เราก็ทำการต่อ เขาเรียกอะไรอ่ะเรียก สวิตช์ปั๊มเนาะสลิน้อยนั่นแหละอ่ะต่อเข้านี่ อ่ะกดนี่อีกที ต่อเข้านะ ต่อเข้าก่อน ต่อเข้าไป ต่อเข้าไปแล้วนะตอนนี้ช่างต่อเข้าแล้วนะ สวิตช์ปั๊มต่อเข้าแล้วเดี๋ยวจับก่อน จับดูแล้วก็มันรู้สึกมันอุ่นๆโอเคเดี๋ยว ตากล้องเอาแจเบอร์17ให้หน่อยเดี๋ยว17แล้วก็17เดี๋ยวไล่น้ำมันก่อนนะเดี๋ยวเราจะไล่ทำการไล่น้ำมันอย่างไงเอ่ยแล้วก็ ดูว่ามันน้ำมันจะออกไหมเนาะ ถ้าน้ำมันออกครบ4สูบ มันก็ติด แต่ถ้าไม่ออกมันก็ไม่ติดตอนนี้ทำการไล่น้ำมันนะเขาเรียกไล่ลมนะอ่ะ ไล่ลมตอนนี้ติดสลินอยด์เข้าไปแล้วเราไล่ลมเนาะ อ่ะระวังตัวนี้นะเราลองนะแล้วถ้าน้ำมันบอก ด้วยนะถ้าน้ำมันออกนะอ่ะลองดู
น้ำมันออกหมด
ออกไหม
หมดทั้งสี่ตัว
ออกนะมา ออกทุกตัวใช่ไหม
ทุกตัว
เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะ ออกไหม
ออกแรงทุกสี่ตัว
ออกนะโอเคพอน้ำมันออกแล้วเราก็ทำการล็อกนะ ล็อกพองตึงนะไม่ต้องล็อกแรงเพราะว่าเราจะต้องทำการไล่ลมตอนเครื่องติด ประมาณนี้พอนะ ยังไม่ต้อง mark นะเพราะเราต้องคลายอีกนะหลังจากเสร็จเรียบร้อยเราก็ mark อย่างนี้นะ แล้วเราก็ทำการ ล็อกเข้าไป ขังเข้าไปนะตอนนี้น้ำมันออกแล้วเราไล่ลมออกมานะ อันนี้คือน้ำมันสายไล่กลับนะช่างยังไม่ต่อนะเดี๋ยวช่างซื้อมาแล้วเดี๋ยวช่างจะต่อน้ำมันสายไล่ก็เปลี่ยนสายเขาหมดเลยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยดูเนาะ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ย ช่างก็จะต้องการเปลี่ยนให้อย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนให้นะเดี๋ยวช่างเปลี่ยนให้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวช่างเอาเครื่องติดแล้วก็อุ่นเครื่องเช็คเครื่องให้เรียบร้อยเราก็จะทำการเปลี่ยนให้แต่ตอนนี้ช่างจะขอล็อกก่อนล็อกแล้วมาดูว่าติดไหมนะ ว่าจะสตาร์ทติดไหมนะว่ามันจะมีอะไรผิดปกติ เดี๋ยวนะระวังตรงนี้เอามาตรงนี้เลย <coughs> นะมาดูว่าจะติดไหมนะ ลุ้นไปด้วยกันว่าจะติดไหมนะสตาร์ทติดไหมลองดู ตอนนี้ก็ติดแล้วเนาะเครื่องติดแล้วมาดูน้ำมันเครื่องว่าขึ้นไหมน้ำมันเครื่องแรง น้ำมันเครื่องขึ้นไหม
ขึ้น มันเครื่องขึ้นแล้ว
ขึ้นไหมตอนนี้ขึ้นไหม มาดูว่าขึ้นไหม
ขึ้นแล้วทุกตัว
ขึ้นนะน้ำมันเครื่องขึ้นนะ
มาแล้ว
ดูขึ้นนะตอนนี้ขึ้นนะ เอาขึ้นแล้ว แล้วขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วโอเคมันขึ้นแล้ว
แล้ว
นะ ทีนี้เราก็มาทำดูตัวนี้ ดูดตัวนี้ดูดนะมันจะดูดมือนะเนี่ยตัวนี้มันจะดูดมือโอเคน้ำมันเครื่องแล้วเดี๋ยว
ได้ เดี๋ยวร้อนแล้ว
คลิปนี้ช่างขอปิดตรงนี้นะเพราะว่าน้ำมันเครื่องขึ้นแล้วเดี๋ยวช่างจะปิดฝานะเราจะมาเทสเครื่องให้ดูอีกครั้งนะขอบคุณครับ